อืม ไม่มีอะไรจะพูดเยอะครับนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆเฮีย แล้วแบบ พอเรานึกย้อนไปถึงตอนที่เรา อยู่ที่กองแล้วแบบ เราเล่นกันเข้าซีนกัน อ่ะสองคนก็ได้ครับแต่แบบบางซีนคือเราก็ มีซีนบางซีนที่ เราก็แบบอาจจะมีติดขัดบ้างมีอุปสรรคบ้าง ใดๆ โดนว่าบ้าง เราก็ผ่านมันมาด้วยกันโอ๊ยทำไมมันเศร้าอีกแล้วอะ
เหมือนกันนะ บอกแล้วว่าอย่าเศร้าไง
นั่นแหละผมแบบนึกถึงตอนนั้นจริงๆครับ แบบนึกไปแล้วมันรู้สึกดีนะที่แบบสุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้จนถึงวันนี้ ก็ คิดว่าถ้าเฮียเหลียนไม่ใช่เฮียซีก็แบบ ก็คงไม่รู้ว่า จะแบบมีความสุขแล้วก็ จะอยาก แบบทำตรงนี้ ต่อไปเรื่อยๆไหมอ่ะแบบรู้สึกผูกพันกับเฮียมากๆไปแล้วอ่ะ ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเหลืออีกคิว2คิวก็เราก็ นะ ครับเหลืออีกคิว2คิวก็เราก็จะ ทำให้มันให้ดีที่สุดเหมือนเดิมครับแล้วเราก็จะปิดกล้องไปด้วยกันแล้วเราก็จะคิดถึงเฮียเหลียนกับหนูเกื้อแล้วก็ทุกๆคนเสมอเลย ครับแต่ว่า <laughs> พูดเหมือนแบบเหมือนซีรีส์แบบ on ไปหมดแล้ว <laughs> เหมือนจบมีเลยอะครับมันเศร้าจังเลยอะ
ตอนแรกยังไม่จบด้วยซ้ำฮะครึ่งเดียวด้วย
งงเลย ครับผมนั่นแหละหมดแล้วครับ
ครับ
ไปแล้ว
ก็จะไม่เศร้านะฮะ แต่
พูดเหมือนกันเลย
จะพูดอะไรนะพี่ ก็ อย่างแรกที่จะบอกเลยก็คือภูมิใจในตัวหนูมากมากๆ จริงๆ ใช่แล้ว
น้อยครั้งเอาจริงนะ ผม <coughs> ตรงๆเลยน้อยครั้งที่จะเห็นซีร้องไห้นะอันนี้สำหรับผมนะ ไม่ โหอยู่ด้วยกันมา4 ปีไม่เคยเห็นร้องไห้อะ น้อยมากๆอ่ะ
ให้นั่นถือที่ช่วย
จริงๆอยากบอก ทุกคนบอกพี่ออฟแล้วก็ บอกหนูเกื้อหรือนิวมิว จริงๆคือเราอ่ะเรา เป็นคน สังเกตคนมาก แล้วเราสังเกตตั้งแต่วันแรก แล้วก็ เห็นพัฒนาการนิวหรือว่าการทำงานหรืออะไรแบบเหมือนเติบโตมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่า ภูมิใจในตัวน้องมากเรารู้สึก ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่า เราพร้อมเป็นแบ็คด้านหลังตลอดอะไม่ว่า เรื่องอะไรหรืออะไรเรารู้สึกว่าเราอยาก support น้องคนนี้ไม่รู้ทำไม ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรหลายคน จริงๆจริงๆผมอยากบอกมากคือเราไม่ได้สร้าง moment เลยนะเรารู้สึกว่าการเป็นตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเราพูดกับน้องเสมอว่าเป็นตัวเองเรารู้สึกอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเลยก็ เราก็ปล่อยไปตามความรู้สึกอะจริงๆน้องอ่ะเป็นคนที่ ให้ความอบอุ่นมาก่อนผมด้วยซ้ำแล้วก็ ให้ความอบอุ่นกลับใช่เราแบบ ได้รับสิ่งที่ดีจากน้องแบบเยอะมากได้มาจากน้องก่อนด้วยซ้ำเรารู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบจริงใจมากเรารู้สึกแบบเราอยากจะจริงใจแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อน้องคนนี้ แล้วก็อยาก support และอยากให้น้องดังถึงว่าเราจะไม่ได้อยู่ ใน วงการแล้วสมมตินะเราก็ยัง support หรือ ไม่รู้อะเหมือนถูกชะตาไปแล้ว อย่างที่บอกว่ามันพฤกษ์ลิขิตแล้วมั้ง ก็พร้อม support เสมอ รักเสมอ
นี่อ่ะกอดคู่ของตัวเองกันหน่อยครับ กอดคู่ของตัวเองกันหน่อยครับ ทั้งสามคู่ กอดคู่ของตัวเองกันหน่อยครับ เออ ผมอะไรนะ กอดเดียวนะ